บรรยากาศตอนเช้า 7:30 นะคะ
Nå, det er det er jo ikke
เดี๋ยวเราก็กลับบ้านแล้วลูก You have to waiting.
Nå, har I sovet godt?
Yeah.
Yeah.
โอ้ แดดออกละ ตะวันก็ออก 7:30 บรรยากาศหน้าบ้าน เก็บของขึ้นรถเจ้า จะกลับบ้านแล้ว
I'm ready now. You finish?
Yes. <laughs> ผมยังเก็บของเลยนะบอกว่า You waiting to go home เหรอลูก รถกันหน่อย รถคันนี้เราจะเอาไปทิ้งนะคะ เพราะว่ามันหมดอายุแล้วเจ้า มันขับได้ 240,000 ถือว่าเยอะ 240,000 กิโล เดี๋ยวป้อปู่จะเป็นคนเอาไปทิ้ง อันนี้รถลูกบ่าวนะคะ เราจะเอาไปทิ้ง เพราะว่ามันขับบ่ได้แล้ว ถ้าเอาไปทิ้งกะ รัฐบาลจ่ายให้ 3,000 3,000 โครนก็คือ 15,000 บาทนะคะ กาทิ้ง เอารถคันนี้ไปทิ้งอะ 15,000 บาทเจ้า มันต้องทิ้งนะคะ เพราะว่ามันขับไม่ได้แล้ว รถลูกชาย มันขับมาหลายปีแล้ว เดี๋ยวก็จะต้องซื้อคันใหม่ ข้างนอกมันสวยนะ แต่ข้างในมันไม่สวยแล้วไง นี่เจ้า อันนี้ก็ตี้ป้อปู่ ตี้แม่ย่าหมดเลย นู่นไปถึงถนนมันกว้าง นี่ก็ไปถึงบ้านหลังนั่นเลยนะ อันนี้ข้างหน้านะคะ แต่ว่าสมศรีไม่ได้ถ่ายเนาะ อันนี้มันเป็นขุยตูนนะคะ ขุยตูนนะเนี่ย ขุยตูน แม่นหนึ่งนั่นเลย ถ้าเป็นคนบ้านเฮาอยู่ถ้าจะมีเหลือเนาะ อู้เนี่ยตีนี่มันก็ไปอันนี้ทางหน้ามันก็ไปถึงตีถนนใหญ่เห็นไหม ตีกั้นถนนใหญ่ ตรงนี้เป็นหน้าบ้านนะคะ สมศรีก็จะกลับบ้านแล้วเก็บของ บรรยากาศสวยๆ บรรยากาศหน้าบ้านนะคะ แอนสัน don't do that แอนสัน พอมันเลย Sally Hello Sally Hello Sally นะแม่ย่าอะไรก็ถนนเห็นไหม อันนี้ก็บ้านแม่ย่านี่แหละ อันนี้ให้คนเช่านะคะ มีคนเช่าอยู่ แม่ย่าบอกให้สมศรีก็จะเขามาอยู่ ตรงนี้แต่เราก็ไม่รู้จะมาทำอะไรเนาะ สวนมีคนบอกทำไมไม่ทำสวน หลังบ้านมัน ทำสวนในอย่างบ้านนี้มันหนาว มันก็ทำได้อยู่แต่ว่ามัน ไม่ไหวนะคะ <laughs> มันอยู่นอกเมือง ขับรถมา2 ชั่วโมงครึ่งเจ้า จากนี่มีคนถามว่าแม่ย่าไปซื้อกับข้าวที่ไหน จากบ้านแม่ย่าไปซื้อกับข้าวในเมืองนี่ประมาณ มันก็เหมือนบ้านนอกบ้านเฮานั่นแหละ เออ ประมาณ2 กิโล แม่ย่าไปซื้อกับข้าวนะประมาณ2 กิโลเจ้า อันนี้ก็เป็นโรงเก็บของนะคะ อันนี้ก็เป็นโรงเก็บของ แล้วก็บ้านมันก็อยู่ในสวนเห็นไหม บ้านฝรั่งมันจะมีห้องเก็บของต่างหากเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละเจ้า Bye bye Sally. Yeah, Anson. <laughs> Go. Come boy. Come go เยี่ยม ไป